ความสุขที่ได้จากการทิ้งป่าไว้เป็นเจ้าของป่าตั้ง30กว่าไร่นี่มีอะไรบ้างคะพี่
เป็นทาซาน
เป็นทาซาน
ภูมิใจฮะภูมิใจกับ
อ๋อพี่
ไม่รู้นะผมเห็นว่าผม ชอบป่า เห็นมีต้นไม้ มีต้นไม้มีสัตว์ป่าใครจะมาทำเขาต้องการทำสวนผักหน่อยเอ้ย น้ำโมดขอ ไม้ไผ่สัก100 ลำ 200 ลำผมโอเคเอาไปครับเอาได้เลย
อืม
น้องเอาไม้ทำหลักโน้นคอกไก่คอกหมูหน่อยตัด
อืม
ไม้ที่มันใช้สอยได้เอาเลย
ได้เป็นผู้ให้
อืม อืมคือเหมือนกับตรงนี้มันกลายเป็นป่าชุมชนที่ชาวบ้านรอบๆเนี่ยสามารถที่จะ มาขอได้แล้วก็เราก็ได้เกื้อกูลคนอื่นด้วยนะคะ
ครับ ตอนนี้อยู่งั้นฮะ
จริงแล้วเป็นประเด็นที่ว่า ถ้าเป็นสวนธรรมดาไม่มีใครเข้าไปเอาอะไรได้เลย
อืม
ความผูกพันระหว่างเจ้าของที่กับคนอีกคนหนึ่งก็จะไม่มี อย่างนี้คนอย่างน้อยก็ได้มารู้จักคารวะ
อืม
รู้จักการขอ
อืม
จากคนอื่นคนอื่นก็แบ่งปันไปกระบวนการให้ ขอและแบ่งปันในสังคมเนี่ยเป็นกระบวนการสร้าง
อืม
สังคมด้วย
ถ้าความอยากได้ อยากมี อยากรวย ทำให้คนเราทำงานเกินจำเป็น เพื่อให้ได้สิ่งที่ปรารถนา ปราโมทอาจโชคดีที่ไม่ได้ทำสิ่งนั้น เพราะหากเขาถางป่าเพื่อปลูกพืชเชิงเดี่ยว ปาล์ม หรือยางพาราในวันนั้น วันนี้ดัชนีความสุขของเขาอาจผกผันตามราคาพืชผล และอาจไม่หลงเหลืออะไรเอาไว้เป็นบำนาญอันมั่นคงในยามแก่เฒ่า เหมือนเช่นทุกวันนี้
พี่องศาไอ้ที่จริงมันแบบมันเห็นเหมือนกันนะคะว่าคำตอบเรื่องต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าเราไม่มีแรงงานเนี่ยการทำป่าแบบนี้มันจะทำให้เราอยู่ได้โดยไม่ต้องอาศัยแรงงานคนอื่นนะอาศัยแรงงานต่างชาติ
แล้วการไม่มีแรงงานจะเป็นความจริงในอนาคต
อืม
เพราะว่า แรงงานแบบนี้ถ้าทำอยู่ในชนบทถือว่าเป็นแรงงาน เขาคิดว่าเป็นแรงงานไร้ฝีมือ
ค่ะ
เขาก็จะไปเรียนหนังสือในสถาบันการศึกษาแล้วไปเป็นแรงงานในเมือง
อืม ค่ะ
แรงงานที่ทำกับปลายนิ้ว
อืม
ใช่ไหมงานนี้ยังไม่มีใครทำต่อไปในอนาคตเราจะไม่มีแรงงานในชนบท
ค่ะ อืม
คนชนบท ก็จะ ทำงานไม่ไหว ถ้าทำอย่างนี้ก็ทำได้เลยไม่ต้องใช้แรงงานมาก
อืม ก็หันกลับมาพึ่งพาตัวเองแก่เฒ่าแล้วก็ยังอัยู่ได้
ก บกระบวนการที่คนในเมืองเนี่ย
อืม
กินอาหารที่ ไม่มีความหลากหลาย แล้วก็เป็นโรค เขาก็โหยหา สมุนไพรที่ไปรักษาอันเนี้ยที่รักษาเพราะว่านี่คือทางออก
อืม สมมติว่าอายุเยอะมากไปกว่านี้นะคะ
ครับครับ
เกษียณอะไรคิดว่าตัวเองจะใช้เงินปีหนึ่งสักเท่าไหร่
ไปของผมน่าจะอยู่ประมาณร่วมแสน
แสนเดียว
ผมไม่เกินแสน
โอ้โหพึ่งสาแสนเดียวนะแสนเดียวนี่ต้นไม้ต้นเดียวนะพี่ คือต้นเดียวนี่อยู่ได้แล้วจริงๆนะสมมติว่าอะอยากสบายหน่อยก็ตัด2 ต้นนะ
ต้นไปเที่ยวด้วย
ต่อต้น เผื่อเพื่อนด้วย
ได้ไปเที่ยว
เป็นการเกษียณ
เทศนา
ที่มีเงินบำนาญ
พี่ฟัง
แล้วบำนาญเนี่ยไม่มีใครเอาบำนาญเราไปเข้ากองทุนเอาไปเล่นหุ้นเอาไปซื้ออสังหาริมทรัพย์อะไรได้เลยนั่นเป็นกองทุนของเราที่อยู่กับแผ่นดินนี้ ผมยังเชื่อของผมลึกๆว่า ทางออกเนี่ยมีทางเดียวนี่แหละ เงินใช่ไหมเป็นตัวหลัก ที่ทำให้สังคมล้มเหลว แล้วเงินคงเป็นปัจจัยเดียวกันที่ทำให้สังคมลุกขึ้นมาได้ ทีนี้เราจะสร้างเงินด้วยวิธีการอะไร จะให้ชาวบ้านไปตั้งโรงแรมไปทำร้านทอง ไปค้าขายมันก็เจ๊งสู้เขาไม่ได้แต่ชาวบ้านคนชาติพันธุ์ไทยเนี่ย ที่เป็นเกษตรกรมีวิญญาณอยู่ในเลือดเนื้อของพวกเราก็คือมีความสามารถในการเพาะปลูกที่สูงส่งมากเรามีดิน ที่ดีเรามีแสงแดดที่พอเหมาะและมากพอ สิ่ง อาชีพที่ง่ายที่สุดนำไปสู่การเอาเงินไปสู้กับทุนนิยมของเรา มันน่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ ซึ่งการปลูกต้นไม้เนี่ยแล้วก็รับรองค่าต้นไม้เป็นทรัพย์ จะเปลี่ยนฐานการออมเงินจากภาคในเมืองมาสู่ภาคประชาชนครั้งยิ่งใหญ่
มนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะแยกชีวิตด้านใดด้านหนึ่งของเราออกจากธรรมชาติได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราหันกลับมาให้ความสำคัญกับป่าไม้ต้นน้ำลำธารธรรมชาติ มากกว่าที่จะศรัทธาถึงแต่เรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตราเพียงอย่างเดียวนะครับ การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันจนกระทั่งพาตัวเองไปติดบ่วงแล้วของหนี้สินนั้น ก็คงจะลดน้อยถอยลงไป แล้วก็จะไม่รุนแรงมากเท่านี้นะครับ หลังจากจบรายการนี้แล้วจึงอยากจะชักชวนคุณผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อยร่วมกันปลูกต้นไม้กันคนละต้นนะครับ เพราะอย่างน้อยคงจะได้เรียนรู้นะครับว่าต้นไม้นั้นจะช่วยชำระล้างจิตใจชำระล้างจิตวิญญาณของเราอย่างไรบ้างนะครับ